อ อ้าว ไปเอายายกวมใบขวามน้ำก่อน ความชลประทานห้วยกาแฟ พี่น้องเอ้ย ฝายน้ำล้นห้วยกาแฟ นี่แล้ว สมัยเป็น อบต. กะได้ฝายหน่วยนี้แหละ ทำโครงการขอ รพช. รพช. งบประมาณให้ล้านเก้า ล้านเก้าแสน น้ำได้แล้ว เมือแล้วบาดนี้